สวัสดีแฟนๆเพจแมนเชสเตอร์ ซิตี้ไทยแลนด์และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตนะฮะ ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปดูเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ครับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านพบกับลีดส์ยูไนเต็ดฮะ ไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นก่อนเลยครับซิตี้ประตูเป็นเอเดซอนนะฮะกองหลังมีสโตนดีอาร์ลาป็อก ดิเซนโก้ครับ ตรงกลางมีโรดี้เดอะบอยเบรโดซิวานะครับ แนวรุกมีมาเลสโฟเดนแล้วก็กิลิชทางฝั่งผู้มาเยือนครับเบียลซ่าจัดมาประตูเป็นเมสลีเยกองหลังมีชัคเคลสตันลุกไอลิงยอเรนเต้นะครับฟิปโป้ตรงกลางมีดักลาสกับฟอร์ชอลแนวรุกมีแฮร์ริสันโรเบิร์ตราฟินยาและหน้าเป้าเป็นแดเนียลเจมส์ฮะ ไปกันที่เอติฮัดสเตเดียม บอลมาที่โฟเดนครับเพแรกโรดี้โดนจิ้มอยู่แล้วยังไงบอลทะลักมาเข้าทางโรดี้แล้วสกัดมาโฟเดนยิงแล้วสกัดกันไม่ดีเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โฟเดนยิงขึ้นนำไปก่อนเลยครับซิตี้ เพียงนาทีที่ 8 เท่านั้นครับ จังหวะลุยมาของโรดี้ครับ บอลมันคุกคิกเหลือเกินสุดท้ายก็ทางโฟเดนแปเข้าไป จังหวะต่อมาเตะมุมสกัดกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอลไปที่ลิยัสมาเลสเป็นลิยัสมาเลสเล่นครับมาเลสเปิดโค้งๆลูกนี้โค้งแล้วก็เรียบร้อยครับ 2-0 นาทีที่ 13 เท่านั้นครับแจ็คกิลิชบวกประตูเพิ่ม ไม่ล้ำหน้าด้วยครับแจ็คกิลิช จังหวะของซิตี้ได้ลุยต่อเนื่องโรดี้แทงมาเควินเดอะบอยทางด้านซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ครึ่งชั่วโมงผ่านครับ 3-0 ดูการแทงของโรดี้ครับแล้วเดอะบอยซัดด้วยสายเสาแรก ไปดูเกมครึ่งหลังกันบ้างครับ ซิตี้บุกต่อเนื่องครับแจ็คกลิชทางด้านซ้ายยังไปได้อยู่ครับจีแล้วดีดเข้ากลางมากูโดกันปาดไปทางขวาสุดลียัสมาเลสโยกแล้วโยกแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหนิ่มๆนะ บอลกลิ้งหลุนๆเข้าประตูไป 4-0 จากลียัสมาเลสครับ บอลเป็นของลีดกันบ้างครับดูโอกาสของทีมเยือนเปิดเข้ามาแล้วโค้งไม่ดีจังหวะสองดักลาสยิงสวนแล้วชนเสาออกไปครับ แล้วตัดมาเป็นซิตี้ลุยกันต่อเข้ากลางมาเควินเดอร์บอยตั้งป้อมสัตว์ลูกนี้โอ้โหตุ้งตั้งคายบอลเสียบใต้คาน 5-0 ครับเดอะบรอยตัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงแหวกอากาศครับ จังหวะทางขวาเปิดเข้ามาแล้วโคกลูกนี้ซ้ำอีกทีแล้วยังไงบอลคุกคิกยิงจนได้ครับโอ้โห สามดาบครับ จังหวะมงแล้วซ้ำไม่จบใช่ไหมอีกทีนึงให้มันรู้เรื่องกันไปครับ เปิดเตะมุมอาเก้ว่าขอบ้าง โอ้โห 7-0 พูนสวัสดิ์ครับซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียม ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไป7-0 Man of the Match ได้แก่เควินเดอบรอยตลอด 90 นาทีครับเดอบรอยสัมผัสบอลไป 77 ครั้งครับ ยิงไป 2 ประตู โอกาสยิง 9 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 44 ครั้งครับ คิดเป็น 81% นะในการดวลลูกบนพื้น 4 ครั้งครับ key pass ไป 4 ครั้งครับ เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้ง และนี่คือเดอะบรอยร่างเทพ comeback ครับ สามารถรับชมสถิติ เช่นนี้ครับ ได้ที่แฟนเพจ Manchester City Thailand นะฮะ ไปดูสถิติหลังเกมสักนิดหนึ่งครับ Manchester City ครองบอลถึง 64% นะฮะ ลีด 35% ซิตี้ยิงด้วยกันทั้งหมด 31 ครั้งครับ ตรงกรอบ 15 ครั้ง ส่วนลีด 6 ครั้งครับ ตรงกรอบ 3 ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่เอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มลีดยูไนเต็ดไป 7-0 ใครรับชมทาง Facebook ฝากกดติดตามแฟนเพจ Manchester City Thailand ใครรับชมทาง YouTube ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube เรือใบอัปเดตด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ รับชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ ทุกประตูที่ True ID.